อ่ะโอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT Set 11กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมสามารถมีเงินตอนต้นเกม2-1อยู่ที่ 60 บาทนะครับ ผมทำยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เห็นไหมครับผมมีเงินอยู่ 35 บาทนะครับ ได้มาจาก Encounter ที่เห็นไปตอนต้นนะของทำเค้นนะครับ มันแจกเงินมา 30 บาทนะ แล้วได้ Augment Hedge Fund ด้วยนะครับ ได้ดอกเบี้ยเพิ่มเป็น 100 บาทนะครับ ก็คือเราเก็บเงินได้ 100 บาทนี่แหละ มันก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มประมาณเป็น 10 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บ 50 มันก็จะได้แค่ 5 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเก็บ100 บาทเราก็จะได้เป็น ดอกเบี้ย 10 บาทเลยนั่นเอง ใช่ เห็นปะผมเริ่มมาผมก็มีอยู่ 60 กว่าบาทแล้วนะ ถ้าเกิดขายไอ้พวกตัวในเบนซ์ทิ้งนะครับ ก็มี 60 บาทเลยนะ แต่ว่าผมไม่น่าจะขายแล้ว ไม่น่าจะเก็บ 60 น่าจะเก็บแค่ 50 ก่อนนะ รอบ2-1นะครับ ผมจะอัพเวลทำ strongboard ด้วยแหละ มีเงินเริ่มเกมแบบนี้นี่ผมว่าผมไปทำ5บาท 3 ดาวได้เลยนะเว้ย ที่ผมคิดตอนนั้นนะ เดี๋ยวถ้าเกิดจะทำได้หรือไม่ได้ก็ให้ทุกคนไปรอลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มเกมมาก็ตั้งบอร์ดนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก พยายามทำ strongboard ให้ได้นะครับ อยาก save เลือดเอาไปเล่นช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าผมจะ save เลือดได้แค่ไหนกัน จบ stage 2ไปก็แพ้ไปรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็มีเงิน 100 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เวล 5 เงิน 100 อ่ะ โคตรจะรวย <laughs> เราตี creep ก็ได้ item มาไม่ค่อยจะตรงสายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะไปเล่นเวทอะแต่ว่าได้ red buff มาก็โอเคนะครับ แล้วแต่ว่าของส่วนใหญ่มันเป็นของ AD อะดิเห็นปะมีแต่ดาบ มีแต่หมัดอะไรเงี้ย แต่ว่าผมจะไปเล่น comp แบบพวกเวยพวกอาเซียอะไรพวกนี้นะครับ ที่ตั้งใจจะไปเล่นนะก็คือไปเล่น Legend Board แหละแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรารวยขนาดนี้นี่ Legend Board ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวล 6 เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> 3-1 เวล 6 เงิน100อ่ะไอ้รวยแบบรวยเหี้ยๆเลย โอเคอันนี้ผมก็สแลมเป็น red buff ไปนะครับแล้วก็รอทำโชจินแล้วก็ราบาดอนให้เวยนะ ของเวยก็จะได้แล้ว ส่วนของอาเซียนี่ก็จำไม่ได้ว่าเกมนี้ผมทำของอาเซียได้ด้วยหรือเปล่า แต่เหมือนจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าของมันค่อนข้างจะน้อยนะเกมนี้นะครับ เรือ augment ชิ้นที่ 2 กันนะครับ ก็แอบเล็งๆเป็น Tiny Titan นะ แต่ว่าผมคิดว่าเลือดผมก็เยอะอยู่อะไม่น่าจำเป็นต้องหยิบ Tiny หรือเปล่า น่าจะเอาเป็น late game specialist ดีกว่านะครับ แบบเน้นรวยแบบรวยไปเลยรวยเหลือๆเลยนะ <laughs> เพราะยังไงเกมนี้ผมก็เวล9ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ100%นะหยิบ late game specialist มาก็โอเคนะไม่แย่นะครับ โอเค บอร์ดตอนนี้ก็เวล7เรียบร้อยแล้วนะ32เวล7มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับ <laughs> ถ้าเกิดผม tempo นี่ผมขึ้น8ได้เลยนะ32เวล8นะครับ ใครทำได้บ้าง เออใครทำได้หรอกแบบเกมนี้นี่คือแบบโคตรเวอร์นะครับ เงิน100อ่ะผมขึ้น 8 ไป ผมก็ยังเหลือเงินอยู่ 50 บาทนะเว้ย โคตรบ้าจริง ๆ แต่ว่าผมอ่ะค่อยๆแล้วกันค่อยๆนะครับ เพราะว่าบอร์ดผมก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ไม่ได้อ่อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้อง tempo มากนะ โอเค ตอนนี้ก็ใช้เป็นบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ แบบมีอะไรก็เล่นไปตามที่เรามีนะ เพื่อพยายามจะ save เลือดนะครับ น่าจะไป roll อีกทีตอนเวล9เลยนะ น่าจะเล่นบอร์ดนี้แล้วก็แบบ เติมเติมแต่งๆบอร์ดนี้ให้มันแข็งขึ้นไปจนถึงเวล9เลยนั่นเองนะครับ ในรอบวงล้อของ stage 3นี่เป็น encounter ของโซโลกะนะครับ ที่ผมเล็งๆไว้ก็จะเป็น item สมบัตินะเห็นปะของอามูมูถืออยู่อะผมอยากได้มากเลยนะครับเพราะว่าผมจะไปเล่น Legend Board แล้วถ้าเกิดไอตัวที่ถือมันตายใช่ปะมันก็จะแจกของ 3 ชิ้นให้กับตัวรอบๆอะซึ่งเราเป็นบอร์ด Legend อยู่แล้วอะแล้วไอตัว 5 บาท ถ้าเกิดมันมีของเพิ่มมาฟรีๆนี่มันก็จะคุ้มมากๆนะครับผมก็เลยหยิบมานะแล้วได้เป็น tear ด้วยนะครับเพราะผมจะเอาไปทำโชจินได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับในวงล้อนี้นะโอเค เมื่อกี้ก็แพ้ไป 2 รอบเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดคนอื่นเขารวยอะเขา roll กันหมดเลย แต่ว่าเราไม่ได้ roll นะครับ เราใช้เงินแบบอัพเวลอย่างเดียวอะคนอื่นเขา roll หาตัวกันเงี้ย เราก็เลยแบบอ่ะสู้เขาไม่ได้นะครับ จริงๆ ผมน่าจะหยิบเป็นไอ้นี่มานะ น่าจะหยิบเป็น Tiny Titan มานะครับ เพราะว่าห้องนี้มันค่อนข้างจะเวอร์อยู่แล้ว คนอื่นมัน tempo กัน แต่ว่าผมเล่นบอร์ด value ไง ก็เลยแบบช่วงต้นๆนี่ก็อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยแบบเสียเลือดไปค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ 24 หน่วยนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเป้าหมาย 5 บาท 3 ดาวเราในเกมนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เอาไอ้มอร์ไฟไปตายก่อนเลยนะ เพราะว่าให้มันแจกของตัวอื่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตายก่อนหรือเปล่า แล้วตัวมันค่อนข้างจะถึกอยู่ด้วยนะไอ้มอร์ไฟตัวนี้นะครับ จบ stage 3มาก็แพ้ไป 3 รอบเลยนะครับ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ 60 กว่าๆนะ ก็ ค่อนข้างจะเจ็บอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยคนอื่นมัน tempo กันนะแต่ว่าตอนนี้ผมเวล 8 เรียบร้อยแล้วนะ เวล 8 เงิน 122 ไอ้เหี้ย stage 4-1 แบบโคตรจะรวยครับ โอเค ได้ของมาก็โอเคนะ รอบตี creep รอบนี้นะครับ ส่วนหมัดกับไอ้หยดน้ำนั้นผมก็น่าจะเอาไปทำเป็น HOJ นะ รอให้พวกลิงหรือไม่ก็อูเดียถือได้นะ แต่ผมก็น่าจะเอาเคนมาถือก่อนนะครับ เคนน่าจะเก่งกว่าเคียน่านะ ก็ให้เคนถือไปก่อนแล้วกัน ผมก็น่าจะขึ้น 9 น่าจะหลังเลือก augment เลยมั้ง หรือว่ารอบถัดจากนั้นรอบหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า Augment ชิ้นสุดท้ายนี่ผมก็อยากได้เป็น combat นะครับ เพราะว่าอยากได้ combat เอาไปสู้ท้ายเกมสักชิ้นหนึ่งอะเรา econ 2ชิ้นแล้วอะ <laughs> combat ก็น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะเป็น Unify นะ Unify น่าจะดีสุดนะครับที่ผมคิดไว้นะตอนนั้นนะไอ Thorn of Stat ก็ไม่แย่นะครับ แต่ผมว่า Unify มันน่าจะถึกกว่านะ เพราะว่ามันได้เกราะเพิ่มตั้ง 20 กว่าหน่วยเลยนะเว้ย มันก็จะถึกนะ แต่ผมแอบลังเลอยู่ว่ารู้ว่าเอาเป็น Cybernetic หรือว่าอะไรดี แต่ก็เริ่มมาเป็น Unify นะครับ ผมขึ้น 9 เลยไหมหรือว่ายังวะ น่าจะใจเย็นอยู่มั้ง เลือดยังเหลืออยู่ 60 ก็คิดว่าแพ้ได้อีกรอบหนึ่งเงี้ย เลือดเหลือ 50 ก็ค่อยขึ้นดีกว่า ที่ผมคิดๆนะ โอเค ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ น่าจะรอบหน้านี่แหละ รอบหน้าหรือหลังวงล้อวะ น่าจะรอบหน้ามั้งครับทุกคน น่าจะรอบหน้านี่แหละขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอบ Encounter ด้วย มันจะมีเวลาให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ หาตัวหาอะไรเงี้ย รอบ Encounter ด้วย ผมก็เลยคิดว่าไปขึ้นรอบหน้าดีกว่า โอเค โอเค ก็มาดูกันรอบนี้ผมจะชนะได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดชนะได้ก็จะดีนะ เราจะมีเลือดไปเล่นค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าแพ้ก็แอบเจ็บนิดนึงนะครับ เลือดเหลือ 50 แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะแพ้แล้ว ถ้าเกิดขึ้น 9 หาตัวเจอก็ไม่น่าจะแพ้ใครแล้วนะครับ บอร์ดนี้เขาเล่นเป็น RS นะครับ S กับ Arcanist นะ แต่เหมือนจะแพ้นะครับ เพราะว่าบอร์ดเขาตึงกว่า คนอื่นเขาเน้นหาตัวกันนะ เราเน้นอัพเวลอย่างเดียวก็แพ้ไปนะครับ ตามระเบียบ โอเคก็แพ้มานะ เลือดเหลือ 50 ตามคาดนะครับ มาครับ ได้เวลาที่เราจะลำแล้วนั่นเอง <laughs> ได้เวลาลำนะครับ รอบนี้เป็น Encounter ด้วย เป็น Encounter อะไร อะไรเอ่ย เป็น Encounter อาริโอเค โอเค อันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นพลังชีวิตนะ เพราะว่าอยากให้ทีมเราถึกขึ้นอ่ะ โอเค ก็หยิบมาเป็นพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ขึ้น 9 เรียบร้อย ได้เงินมาอีก 30 บาทนะครับ แล้ว roll เจออูเดียนะครับ อูเดียลงแทนเคนไป แล้วก็น่าจะ roll ต่อเจออาเซียครับ อาเซียแทนใคร อาเซียแทนใคร อาเซียแทนเนโกะนะครับ เดี๋ยวต่อไหมเร็วหน่อยเพื่อนลำเร็วกว่านี้ โอเค เจอ 5 บาทนะครับ ซื้อทุกตัว เจอ 5 บาทนี่ซื้อทุกตัวนะครับ เจอไหมเอ้ยมึงช้าจังวะเพื่อนลำเร็วๆหน่อย <laughs> โอเคเจอเวลาคานนะครับแทนไอตัวนี้ไปเลยไอโชแกตนะครับแล้วก็เอาเซตโตะลงแทนใครไปก่อนเอาไม่ต้องแทนนะเพราะว่ามีสล็อตว่างอยู่ roll ไหม roll ต่อไหมแต่ไม่ roll แล้วนะครับเอาโอเคแล้วลิซันด้าลงนะครับเอาโซโลกะไปตายก่อนนะให้มันถือ item สมบัตินะครับให้มันตายก่อนแล้วก็ให้มันแจกของให้ตัวอื่นนั่นเองโอเค ก็ลำช้าอยู่นะไอ้ reflex ช้าจังวะ <laughs> แก่แล้วมั้ง เรือ item นี่ผมหยิบมาเป็น tear นะครับเพราะว่าอยากได้โชจินให้ไก่นะเพราะว่าไก่ต้องมีนะครับโชจินก็เลยเอา tear มาก่อนแล้วกันส่วนของที่ไอซาย่าถืออยู่นั่นคือของเวยนะครับ roll ต่อครับ roll ต่อ โอ้ตัว5บาทออกค่อนข้างน้อยนะหรือว่าจริงๆผมควรขึ้น10ไปเลยวะแต่ว่าไม่ได้ครับถ้าเกิดผมฝืนขึ้น10ไปยังไงผมว่าผมแพ้แน่เลือดน่าจะหมดนะครับมันคนอื่นเขา roll กันหมดแล้วว่าผมก็เลยต้องมา roll เวล9นะครับก็เลยโอเค ต้อง roll ก่อนนะถ้าว่าเกิดไม่ roll นี่อาจจะแพ้ได้นะครับน่าจะเสียเลือดเยอะแล้วแบบช่วงท้ายนี่ถ้าเกิดพลาดขึ้นมานี่ตายได้เลยนะโอเคเจอเวยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเวยมาเลย แล้วก็น่าจะขายทิ้งไปแล้วก็เอาของให้เวยนะครับ ขายของให้เวยไปอันนี้ก็ของเวยแล้วก็อันนี้รอให้โชจินนั่นเองโอเคบอร์ดเราค่อนข้างแข็งแล้วนะราคาเรา2ดาวแล้วด้วยนะครับเกมนี้ราคาออกมา4ตัวตั้งแต่แรกนี่ผมคิดไว้ตอนนั้นคือราคาผม3แน่นอน 100% มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ มาถึงช่วงตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันมีคนขึ้น10ไปแล้วนะครับตัวสีขาวนะเห็นปะขึ้น10ไปแล้วแต่ว่าเลือดจะหมดนะครับอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดผมฝืนขึ้นไปสภาพผมก็น่าจะเป็นแบบคนนั้นแหละโอเคก็ตอนนี้ก็โลต่อนะครับ โลแบบลึกอยู่นะตัวออกค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าไอ้พวกเวล ไอ้พวกที่1แล้วก็ไอ้คนเวล10มันซื้อตัว5บาทติดกันไปค่อนข้างเยอะนะผม ก็เลยโลไม่ค่อยเจอนะครับ ไอ้พวกนั้นน่าจะเก็บไปหมดแล้วบอร์ดไอ้ที่1นี่คือแบบตึงจัดเลยนะมันแบบมันเอา level up มามันน่าจะขึ้นมาก่อนผมนะครับก็เลยแบบหาค่อนข้างยากนิดนึง อูเดียนี่ออกไปที่ไอ้คนนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ได้แบบ roll หมดตัวขนาดนั้นนะก็พยายาม save เงินไว้อยู่นะครับเพราะผมต้องขึ้น10ให้ได้นะเกมนี้นะครับโอเคแล้วได้เป็นอูเดีย2ดาวมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ล็อตมาให้เวยนะครับเวยผมก็รอให้มันก๊อปอยู่นะ ถ้าเกิดเวย2ดาวได้ก็จะช่วยแบกได้นะครับตอนนี้อูเดียกับราคานผม ไม่มีของด้วยแหละไอราคานะอูเดียก็มีของแค่2ชิ้นนะครับผมรอให้มันแจกจากไอเทมสมบัติอะซึ่งมันสุ่มด้วยแหละมันก็ไม่ได้ลงที่ไออูเดีย 100% นะครับก็โอเคนี่คิดอยู่เอาอะไรดีก็เลยหยิบมาเป็นไอการ์ดเบรกเอ้ยขาวกาดนะครับพูดผิดขออภัยโอเคก็เอาเป็นขาวกาดมานะอันนี้ผมถือไอรีเลียไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไอที่1หรือใครนี่แหละมันจะทำไอรีเลีย3ดาวเว้ยผมเลยเก็บไอรีเลียไว้นะครับ ต้องเก็บไว้อะถือไว้จนกว่าจะตายอะ <laughs> โอเค อันนี้บอร์ดผมว่าบอร์ดผมนี่แบบแข็งมากแล้วนะก็ไม่น่าจะ roll แล้วนะผมน่าจะเก็บตังค์ขึ้นเวลแล้ว น่าจะขึ้น10นะครับ ผมว่าบอร์ดผมค่อนข้างแข็งมากๆแล้วนะระดับหนึ่งอะก็ระดับหนึ่งอะ ก็น่าจะชนะได้เกือบทุกคนละเหลือแค่บอร์ดไอ้ที่1แล้วก็ไอ้บอร์ดเวล10นั้นผมยังไม่เจอไงไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ผมคิดว่าผมขายลิซันด้าดีป่าวะ ลิซันด้าก็มีคนเล่นนะครับไอ้บ้านแอดที่เห็นไปตอน กลางๆคลิปเห็นไหมมันมีคนเล่นแอดอยู่นะครับ มาดูว่าผมจะทำตัวอะไร3ดาวได้หรือเปล่านะ โอเคอูเดียก็ออกเยอะอยู่นะอูเดียออกเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมีคนเล่นอูเดียครับทุกคนเนี่ยเห็นปะไอคนนี้มาเล่นอูเดียนะ เนี่ยมันเก็บไป2ตัวแล้วว่าก็ทำไม่ได้นะครับอูเดีย3ดาวอันนี้เห็นปะไอคนนี้เขาเล่นลิซันด้านะครับและไอคนเวล10นั้นตายไปแล้วนะเห็นปะถ้าเกิดเอาเงินไป roll หมดสภาพมันเอาเงินไปอัพเวลหมดมันก็อาจจะเป็นสภาพของไอคนนั้นก็ได้นะเว้ยเพราะว่าบอร์ดมันจะอ่อนนะแล้วคนอื่นบอร์ดแข่งกันหมดเลยอะเราก็ต้องแบบ roll เวล9ไว้แหละถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วนะครับ <laughs> ไม่งั้นนี่ผมอาจจะตายไปแล้วเนี่ยบอร์ดสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ เจอลิงใน shop ตัวหนึ่งนะครับแล้วรอบนี้นี่ผมน่าจะ tempo ขึ้นไปนะเพราะว่าผมขึ้นช้ากว่านี้นี่ผมอาจจะไม่เจอตัว5บาทแล้วก็ได้นะผมก็เลยตัดสินใจ tempo แม่งเลยแล้วกัน แล้วก็ลงเป็น4ดาวก็หลอดไปก่อนนะครับเวล10นะตอนนี้เวยผมขาดอีกแค่ โอเคเจอแล้วเวย2ดาวเรียบร้อยแล้วผมน่าจะปล่อยไอ้ลูกแก้วของเวยนี่ให้มันก๊อปตัว ราคาไหมเนี่ยเห็นปะราคาผมออกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าลิซันด้านี่ผมไม่ได้จะเล่นนะเพราะว่ามันมีคนเล่นลิซันด้าผมตั้งใจจะทำ5บาท3ดาวเว้ยสักตัวหนึ่งอะเกมเนี้ยแต่มันเหมือนจะมีคนแบบดักเกิดผมตลอดเลย <laughs> ในล็อบบี้เนี้ยเดี๋ยวรอไปดูกันช่วงท้ายครับแม่งดักเกิดผมกันจังเลยพวกเนี้ยฮัลโหลไม่ปล่อยให้เล่นง่ายๆเลยเพื่อนโอเคแต่ว่าบอร์ดเราผมค่อนข้างแข็งแล้วนะผมว่านะครับแบบ strong จะจัดแล้วว่าตัว5บาทผม2ดาวค่อนข้างเยอะแล้วนะแต่ว่าออนนี่ผมไม่เจอเลยเว้ยออนขายดีจะจัดเลยเกมนี้ผมทำออน2ดาวไม่ได้ด้วยนะจะบอกไว้ให้ก่อน Main หลักเราแท้งหลักเราแม่งไม่2ดาวไอ้เหี้ยแท้งหลักเราดาวเดียวแต่ว่านั่นแหละ value ของ5บาทนะครับมันก็เก่งนะ ไอตัวแท้งไม่จำเป็นครับเน้นแบบ damage ล้นๆอูเดียมันก็เป็นกึ่งๆแท้งเหมือนกันนะครับ มันก็มี damage ด้วยแต่มันไม่ได้เป็นแบบแท้งจ่าขนาดนั้นนะราคาก็เหมือนกันนะครับมันก็พอค้ำ fight ให้ได้แหละแล้วมันก็มี damage ด้วยอ่ะบอร์ดนี้นะครับ ถ้าออนไม่2ก็เล่นได้นะไม่จำเป็นต้อง2นะครับแต่ว่าถ้า2ก็จะดีนะครับมีของแทงให้มันก็จะเสกของให้ตัว5บาทเราได้เรื่อยๆนั่นเอง โอเค แต่ว่าเกมนี้ผมไม่เจอไงประเด็นโอเคเรื่อง item นี้ผมน่าจะหยิบเป็นนาชอนะเอาไปให้ไก่อะไรพวกนั้นได้นะครับ ก็น่าจะหยิบมาไหมตัดสินใจอยู่เอาอะไรดีวะ น่าจะต้องนาชอแหละดีสุดโอเคก็หยิบนาชอมานะครับ ไอ้บอร์ดคนนี้เขาตัดอูเดียไป2ตัวนะครับ นั่นแหละมันดักเกิดผมกันนะแล้วมันมีคนเก็บราคาผมด้วย เนี่ยผมก๊อปราคาอยู่อะราคาผม6ตัวแล้วว่าไอ้มันมีคนเก็บราคาผมเว้ย เดี๋ยวรอไปดูกันว่าเป็นใครนะครับเมื่อกี้ผมจะเงียบทำไมวะอ๋อผมคิดคำพูดอยู่ <laughs> โอเคก็ได้ไก่มา2ตัวนะครับตอนนี้ลิซันด้านี่ผม จริงๆควรจะเอามาเล่นนะเพราะว่ามันมีคนเล่น fighter เยอะนะแต่ ผม ไม่ได้เก็บแบบขนาดนั้นนะเด มันมีคนเล่นนะคือผมตั้งใจจะทำ5บาท3ดาวเว้ยประเด็นเลยอ่ะจะทำ5บาท3ดาวคือเป้าหมายผมเลยแต่มันมีคนดักผมตลอดเลยเห็นปะไอ้นี่ไอ้คนนี้เลยเห็นปะในราคามันมีราคาอยู่ในเบนซ์มันน่ะไอ้เชี่ยมันดักผมอ่ะมันไม่ให้ผมเล่นกันง่ายๆเว้ยไอ้พวกนี้โห <laughs> มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็โอเคตอนนี้เรา win streak 5นะครับบอร์ดผมแข่งโป๊กเลยนะตัว5บาทผม2ดาวเกือบหมดแล้ว อันนี้ผมพยายามเก็บลิซันด้าไว้ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีคนทำลิซันด้า3ดาวนะครับเห็นปะไอคนที่3หรืออ้อตายไปแล้วนะครับไอคนนั้นน่าจะตายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เลือดเรากลับมาอยู่ที่1เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีใครสู้เราได้นะครับเราเป็นบอร์ด legend นะคนอื่นมันไม่ได้เล่น legend บอร์ดนะครับ โอเค คิดอยู่ว่าเก็บเว่ยดีเปล่าวะเนี่ย scout ดูนะครับมันมีคนเก็บเนี่ยไอเนี่ยมันเก็บราคาอยู่อะไอ้นี่ก็เก็บไอริเลียนะครับผมเลยต้องถือไอริเลียไว้นะถือว่ายังจบเกมเลย โอเคผมน่าจะเก็บเวยแล้วกันแต่ว่าไก่ผมยังไม่2ดาวเลยนี่หว่า <laughs> ไก่กับออนนะเห็นปะเฮ้ยไม่2ดาวสักทีนะครับโอเค มาดูกันว่าจะไหวไอ้บ้านแอดนี้หรือเปล่าไอ้บ้านนี้เขาตึงอยู่นะผมมีแพ้บ้างนะครับไอ้บ้านเนี้ยบ้านแอดเนี่ย มันเวอร์จัดเลยเว้ย ลิซาน่ามันยังไม่สองเลยนะแต่ว่าร่างผีนี่ผมจำไม่ได้ว่าผมแพ้หรือเปล่านะครับแต่ไม่น่าจะแพ้ปะร่างผีรอบนี้ไอตัวลิซันด้ามันยังไม่สองเลยแหละถ้าเกิดลิซันด้ามันสองนี่ผมน่าจะแพ้ได้นะครับเนี่ย แอดมันเก่งเกินนะเด็เฮ้ยหรือว่าแพ้วะเฮ้ยผมแพ้เนี่ยทุกคน ไก่ผมไม่สองอะดิมันไม่มีตัวแบบฉีด damage อะไอ้เหี้ยผมแพ้ว่ะ โอเค ไม่แพ้นะ เลือดเหลือ22จะตายก่อนปะวะแต่ว่าไอ้ที่3นี่ก็ใกล้จะตายแล้วเหมือนกันนะอันนี้ผมต้องคิดว่าผมอันนี้ผมเอาราคาลงไป2ตัวนะแต่ว่าผมตอนนี้คือผมคิดว่าผมต้องเล่นลิซันด้าแทนแหละลิซันด้าน่าจะเก่งกว่าราคานะครับเอาให้มันมาช่วยทำ damage นะ โอเคก็เลยเก็บไปลิซันด้าไปแต่ว่าราคาผมพยายามหาราคาเว้ยแต่ไม่เจอไอ้เหี้ยมันมีคนถือไว้อะดิแล้วผมกลับตัวก็ไม่ได้แล้วว่าผมตั้งใจจะเก็บราคามาแล้วอะเด็ไม่งั้นผมไปเก็บตัวอื่นมันก็ถือผมอยู่ดีแหละคือมันไม่อยากให้ผมทำ5บาท3ดาวได้แหละ <laughs> ประเด็นเลยนะคือ มันจะไม่ให้ผมทำได้แหละประเด็นเลย เฮีย โอเคเจอบ้านคนนี้เขาเล่นเป็นเศษกับอะไรวะมีไอเดียด้วยน่าจะเป็นเศษ story นะ โอเคมาดูกันจะไหวไหมนะครับแต่ว่ามันจะเข้ากันเหรอวะไอริเลียมันเป็น damage กายภาพอะเขาเอามาเล่นกับเศษมันจะเข้ากันเหรอวะ ก็ไม่เหมือนจะไม่เข้าหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่น่าจะแพ้นะบอร์ดนี้นะครับ ตัว5บาทเรา2ดาวหมดแล้วแหละควรจะหมดแล้วนะ5บาทผม <laughs> 2ดาวหมดแล้วแหละ โอเคไซรัสนี่มันเอาเกินนะดิแต่ว่าตัวผมเหลือเยอะเลย เนี่ยลุมกระทืบครับไซรัสตัวเดียวเก็บหมดนี่ก็เกินไปครับ ไซรัส2ดาวเก็บ5บาท2ดาว3-4ตัวหมดได้นี่ก็คือมึงไปเล่นคนเดียวเลยไอ้เหี้ย <laughs> โอเค นี่ก็หยิบมานะครับได้เป็น item จากลิซันด้านะได้เกาะอีกแล้วนะครับ เอาอะไรดีผมน่าจะถอดออกนะถอด tear ในนั้นออกนะเพราะว่ามันเป็น item เต็มชิ้นแล้วนะครับแล้วก็เอาให้ลิงถือแล้วกัน item นะครับตัวผม2ดาวหมดแล้วเห็นปะ5บาทผม2ดาวหมดแล้วคิดทั้งบอร์ดเอาง่ายๆคือเหลือแค่ทำ5บาท3ดาวแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมก๊อปราคาได้อีกตัวหนึ่งแล้วผมเจอราคาอีก2ตัวนี่คือแบบ จะยิ้มเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่มารู้ทุกคนมาดูเอาเองแล้วกันว่าผมทำได้หรือเปล่าอ่ะมันมีคนถืออยู่อ่ะไอ้เหี้ยเห็นปะไอ้นี่มันถือไม่คายเลยเว้ยไอ้มันอมไม่คายเลยผมต้องพยายามฆ่ามันนะครับถ้าเกิดผมชนะมันได้ไฟนี้นี่คือผม เก็บราคาได้เลยนะเว้ยเพราะว่าราคาจะกลับเข้าภูมานะครับแต่เหมือนจะ ชนะหรือเปล่า5บาท2ดาวทั้งบอร์ดแล้วเว้ยควรชนะนะ value board ผมเยอะกว่ามากนะเว้ยควรชนะนะอูเดียมันไปแล้วนะครับอูเดีย carry รับของเราไปกระทืบแอดเรียบร้อยแล้วนะตายแล้วก็น่าจะชนะนะอูเดียข้างแล้วเรียบร้อยด้วย ซินด้าเอ้ยซินด้ามันน่าจะโดน damage เวยตายนะครับถ้าเวยได้ cast อีกรอบหนึ่งคือตายแน่นอนนะ โอเคเวย cast ไปนะครับ โอเคตายไปแล้วนะเหลือแค่ตัวแท้งนะครับไอคนนี้ก็น่าจะตายไปนะแต่ว่าไอโอ้โหไอที่3นั้นก็จะตายทุกคนเริ่มเหลือ9เองฮัลโหล ไอคนที่สามอ่ะ เห็นปะจะตายแล้วอ่ะมันน่าจะแพ้ร่างผีผมเว้ย ผมทำไม่ได้แน่เลย5 บาท 3 ดาวเว้ยตอนนั้นผมคิดแล้วผมเริ่มคิดแล้ว รู้ว่ากูจะขายบอร์ดดีวะหรือว่ากูจะขายบอร์ดหาราคาแต่ถ้าเกิดแพ้ก็ถ้าเกิดไม่ฮิตก็คือแพ้ได้ที่2แต่ถ้าเกิดฮิตก็คือเท่อะคลิปเนี้ยแต่ว่า thumbnail ผมจะตั้งเป็นแบบเกมนี้ผมมีเงิน50 บาทอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าหรือว่ากูไม่ขายดีวะ เอาโลก่อนแล้วกันโลก่อนแล้วกันโลก่อนแล้วกันเจอไหมราคานะครับขอแค่อีก2ตัว ถ้าเกิดเจออีกตัวนึงนี่ผมขายบอร์ดแล้วที่ผมคิดนะถ้าเกิดผมเจออีกตัวนึงนี่ผมขายแล้ว แต่ไม่เจอนะครับไม่เจอนะ อูเดียขายอูเดียเจอไหม ไม่เจออยู่ดีนะครับ ผมแพ้ได้อีก2รอบเว้ยทุกคนผมไม่น่าจะตายแบบเลือด22แน่นอนนะ stage 6นะอาจจะเหลือเลือดสักหนึ่งนี่แหละ ถ้าเกิดผมฆ่าฝั่งนู้นได้สักตัวหนึ่งนะแต่ว่าผม คิดอยู่ว่า ขายดีป่าวะ ถ้าขายบอร์ดอาหารไม่เจอนี่คือคลิปนี้ผมได้ที่2แล้วไม่เท่อะดิมันต้องได้ที่1ดิวะไอ้ <laughs> อะไรโอเคน่าจะตายแหละเขาน่าจะตายแล้วผมน่าจะไม่จบอะเฮ้ยน่าจะไม่ได้นะครับราคา3ผมไม่ถึงฝันนะดิ แต่ว่าบอร์ดเขาสู้ผมไม่ได้แล้วนะครับเราเป็นบอร์ด legend น่ะก็โอเคเรียบร้อยนะครับแอบเสียดายนะ ไม่ได้นะครับ5 บาท 3 ดาวเราในคลิปนี้อุตส่าห์เริ่มเกมมา 2-1 มีเงิน60 บาทเนี่ยเสียดายทุกคน โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาให้ดูขำๆนะครับเริ่มเกมมา 2-1 มีเงิน60 บาทมีใครเคยได้มากกว่านี้ไหมสามารถเอามาขิงผมในคอมเมนต์ได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ